สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมไม่ได้อยู่เขตปริมณฑลนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงใหญ่นะครับท่านที่มองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับติดถนนเส้นนี้นะครับอันนี้เป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะสำหรับท่านที่ชอบที่ดินติดถนนทางหลวงนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับของเราเนื้อที่100ไร่กับเศษอีก55ตารางวานะครับเนี่ยครับถนนดีนะครับรถหนักรถ10ล้อนะครับสามารถที่จะวิ่งได้สบายๆเลยนะครับกลางคืนนะครับแล้วก็มีไฟส่องทางนะครับไฟฟ้าก็มีละนะครับ นี่ครับแปลงนี้เลยนะครับของเราจะเป็นแปลงที่ ปลูกมันนะครับแล้วก็แบ่งพื้นที่เอาไว้ทำนาบ้างนะครับปลูกยูคาบ้างนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับถือว่าราคาจับต้องได้นะครับราคาถือว่าราคายังไม่แพงมากนะครับแล้วติดถนนทางหลวงชนบทนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินนะครับ ครับถนนหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับถนนเส้น3046นะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น333นะครับก็อยู่ที่ประมาณ1กิโลกับอีก500เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปตลาดซื้อของนะครับที่ตลาดสระกระโจมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็อยู่ที่34กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับก็อยู่ที่18กิโลนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่116กิโลนะครับแล้วก็จากที่นี่นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่117กิโลนะครับของเราเดินทางง่ายนะครับเดินทางมาจากถนนเส้นหลักนะครับแล้วมาถนนเส้นรองนะครับก็จะเป็นถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับแล้วเส้นนี้นะครับถือว่ารถค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยครับสำหรับท่านที่จะทำธุรกิจต่างๆนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับนี่ครับ FC มองไปตรงด้านหน้านะครับจะมีเสาเขตเราอยู่นะครับนี่ครับ เขาเว้นเอาไว้เยอะมากนะครับ นี่ครับวันข้างหน้านะครับเผื่อมีการขยายถนนนะครับหน้าที่ดินของเรานะครับนะครับเราจะได้ถนนกว้างอยู่นะครับนะครับจาก เสาเขตเราตัวนี้นะครับ แล้วไปถึงแนวเขตของเราด้านโน้นนะครับประมาณ เสาไฟฟ้าต้นที่5นะครับมองตรงๆไปได้เลยนะครับ ครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ190 เมตรนะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับหน้าบ้านเป็นทิศตะวันออกนะครับ และยังมีคลองอยู่ด้านหน้านะครับเวลาเราจะดึงน้ำมา ทำเกษตรนะครับด้านหน้าเราก็จะมีคลองอยู่นี่ครับจะมีคลองเขาเรียกว่าคลองส่งนะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากที่นี่นะครับ เราตรงไปเลยนะครับจนไปถึงด้านท้ายแปลงนะครับด้านท้ายแปลงจะมีถนนอีกด้านหนึ่งนะครับอันนั้นก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับ ครับส่วนด้านความลึกนะครับจากเสาเขตเราด้านหน้านะครับตรงไปถึงแนวเขตของเราช่วงด้านท้ายนะครับก็จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,000 กับอีก35 เมตรนะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นี่ครับผมพา FC ลงมาดูนี่นะครับของเราจะเป็นแปลงที่ปลูก มันบางส่วนนะครับแล้วก็แบ่งพื้นที่ เอาไว้ ปลูกข้าวก็มีนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนนะครับที่เจ้าของเขาปลูกยูคาลิปตัสนะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 170,000 นะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับติดถนนนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับแปลงใหญ่นะครับ ด้านหลังนะครับของเรายังเห็นบรรยากาศวิวภูเขานะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ นะครับโฉนดของเราทั้งหมดนะครับจะมีอยู่4ใบนะครับ เจ้าของขายรวมหมดเลยนะครับเนื้อที่ทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ100ไร่กับเศษอีก55ตารางวานะครับ ของเราตรงไปนู่นเลยนะครับ ผมพาเข้ามาด้านในนะครับ แปลงใหญ่นะครับผมให้ FC ดูภาพมุมสูงประกอบไปด้วยนะครับ ครับในที่ดินของเรานะครับจะมีบ่ออยู่ประมาณ2บ่อนะครับ นี่ครับบ่อนี้เขาก็เก็บน้ำเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในช่วงหน้าแล้งนะครับ นะครับของเรามีต้นตาลหลายต้นเลยนะครับในที่ดินของเรานะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดินแปลงใหญ่ด้วยนะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับของเราเนื้อที่100กับอีก55ตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 170,000 นะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ